เรื่องเล่ากุ๊กกุ๊เจ้า ข่าวข่าวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
คุณผู้ชมก่อนหน้าห้านนะครับเฮาได้เตือนกันว่าถ้าเปิ่นมีข่าวว่าจะแตกเอ่อแจกสตังค์เต้าอันเต้าอี
เออระวังเนอะไปไปเอาเนอะ
ระวังเด้อบ่ดีเจือเน้อนะครับแล้วบัดเดี๋ยวนี้ก็จะมีแหมเรื่องหนึงที่ว่าจะแจ้งให้กับผู้สูงอายุ
อืม
มันแต่ก็มันได้แต่กันหรือว่าไม่เป็นข่าวปลอมนะครับวันนี้
แม่น บ่เอาแล้วบ่บ่ต้องมาบอกลูกหลานบ่ฟังละกลัว
<laughs> เออนะครับรายละเอียดของเรื่องนี้นะครับสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพสำหรับผู้สูงอายุตีได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรายละเอียดจะเป็นจะได้จะได้มาอู้จากันกับผอ.ปราโมทบุญตันจีน ผู้อำนวยการกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดเชียงใหม่ผอ.สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
เหมือนที่บอกว่าถ้าปะผอบ่ได้แล้วเป็นข่าวดี
ก่อนตี ครับ
<laughs> ข่าวดีสำหรับวันนี้มาข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุครับ
<laughs> เรื่องของเงินเงินทองทอง อ่
สำหรับผู้สูงอายุโดย
ครับเอครับ
า
เฉพาะ
ครับ
นะครับก่อนตีจะอู้ถึงรายละเอียดต่างๆถามผอถึงเรื่องของเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพสำหรับผู้สูงอายุเงินตัวเนี้ยคืออะไรอย่างครับผอครับ
ครับ เงินตัวเนี้ยครับเป็นเงินที่กรมกิจการผู้สูงอายุของกระทรวงพมครับเปิ้นฮื้อเปิ้นฮื้อตังได้ได้ได้อู้กันว่าจะเปิ้นจะแจกฮื้อผู้สูงอายุ
ครับ
อืม
เดือนละร้อยแล้วก็มอบหมายฮื้อตังกระทรวงการคลังเหมือนแคชเชียร์ครับ
อืม
ครับ
คลังจังหวัดก็เหมือนแคชเชียร์ที่จะต้องจ่ายจ่ายตังละ
<laughs> เออ
จะฮื้อจ่ายกับผู้สูงอายุครับเดือนละร้อย
อืม
อืม
ตั้งแต่เมษาจนถึงกันยา
ครับ
ก็เลยว่าอันเนี้ยจะต้องมาประชาสัมพันธ์กันฮื้อพี่น้องประชาชนที่เป็นเป็นผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุคนเฒ่าเนาะ
แล้วก็ได้บัตรได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตัวเนี่ยมารับทราบกันว่ามันมีเงินตัวนี้ขึ้นมาเนอะนะครับ
อื
ครับ
เพื่อป้องกัน
ม
fake news ตัว
อื
ครับฮะ
อืม
มคำว่าผู้สูงอายุก็คือหกสิบปี
หกสิบปีขึ้นไปครับ
ขึ้นไป
แล้วต้องได้บัตรสวัสดิการ
อ่าครับ
ครับ
แห่งรัฐถ้าเป็นคนเฒ่าตี
ครับ อันนี้จะได้แน่นอนได้แน่นอน
บ่ได้ บ่ได้สวัสดิการก็บ่ได้เนาะ
ซึ่งแบบเดิมเฮาใจเป็นบัตรสวัสดิการเป็นบัตรหนึ่งบัตรแยกกับบัตรประจำตัวประชาชนต่างหากเนาะครับ
ครับ
แต่รอบเนี้ยเฮาบ่ได้ใจบัตรละเฮาใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
แต่รอบเดิมเนี่ยต้องอู้กันว่ารอบเดิมเนี่ยเฮาจ่ายผ่านบัตรเลย
อืม ครับ
แล้ว
อืม
เอาใจบัตรธนากดออกมาเป็นสตางค์เงินสด
อื
ครับ แต่รอบเนี้ย
ม คือหมายถึงว่าเงินนี่เคยได้มาแล้วกะ
เคยได้มาแล้วมีมีเคยได้มาเมินแล้วครับอ่า
อ๋อ
ตีว่าเดือนละร้อยนี่นะ
เดือนละร้อยอ่าแต่ก่อนเคยได้
เออแต่ข้างก่อนข้างก่อนบ่ใจร้อย
อ๋อแต่ข้างก่อนนี่ได้จะได้
แต่ข้างก่อนก็จะมีคนที่ได้บัตรสองร้อย
ครับ
อ่าจะได้ห้าสิบบาท คนที่ได้บัตรสามร้อยก็จะได้หนึ่งร้อยบาทจะแยกกันอ่าแต่รอบเนี้ยเฮาบ่มีแล้วมันก็ครับว่าคนได้บัตรสองร้อยสามร้อย
อ๋อ พอบัตรนั่นบ่ใจแล้วเฮา
อ่าบ่
อ
มาใจบัตร
ใจแล้วเฮาก็จะได้
ืม
ประชาชน
สามร้อยเหมือนกันหมดก็เปิดกันเลยเปิดกันเลยให้หนึ่งร้อยบาททุกคนนะครับ
อื
ครับบอกว่าจะเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็คือได้ร้อยบาทต่อ
ม
ได้ร้อยบาทต่อกันครับคืออันนี้คือเงินสงเคราะห์เพื่อยังชีพก็คือเป็นอุดหนุนให้ครับ
กัน อ๋อ ครับ
แต่ที่นี่ยังตีนำเรียนไปก็คือว่าแบบเดิมเนี่ยใจบัตรสวัสดิการไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ออกมาเป็นเงินสด
ครับ
แต่รอบเนี้ยบัตรประจำตัวประชาชน
อืม กดตังค์บ่ได้
กดตังค์มาได้
อืม
<laughs>
อ่ามันก็จะต้องเข้าผ่านบัญชีนะครับซึ่งผ่านบัญชีต้องเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์
อืม
ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
อ๋
มีพร้อมเพย์
อ่า
อ
ติเป็นเบอร์มือถือ
บ่
ก็บ่
บ่ได้
ได้บ่ได้ครับบ่ได้
ได้มันก็
เพราะฉะนั้นบางคนติดกึดว่าฉันมีพร้อมเพย์อยู่แล้ว
เพราะว่า ครับ
แต่ไปผูกเป็นมือถือ
แต่เป็น เป็นพร้อมเพย์มือถือ
บ่ได้
บ่ได้
บ่ได้ครับบ่ได้
ต้องไปมีแหมบัญชีหนึ่งกะ
เออบอกครับก็คือไปเพิ่มเอาบัญชีเดิมเนี่ยไปเพิ่มเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนตัว
อ๋อ
ก็จะเป็นกู้กันคือจะโอน
อ๋
อ๋
เอ่อจะโอนผ่านมือถือ
อ
อ
ก็ได้
ครับ
จะโอนผ่านบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นจะรับเงินจากรัฐบาลเนี่ยจะต้องรับผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อื
อ๋อ
อืมครับ
ขออนุญาตไปอันบักกี้ก่อนเจ้า
ม
อ่า อันติบักกี้เนี่ยเห็นชัดเจนเอออัน
อ่า
ครับ
เนี้ยอันเนี้ย
อันเนี้ยครับ
อันเนี้ยมันก็
ชัดเจน
อ่า
อันนี้จะอันนี้จะย่างให้คุณผู้ชมได้หันเลยว่ามันบัจจัยอันเดียวกัน
ครับ
มันเงินคนละอย่างครับอย่างตีเงินเบี้ยผู้สูงอายุที่เป็นขั้นบันไดมันก็ครับ
ครับ
หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยก็คือที่ตามช่วงอายุไปนะครับแล้วก็เบี้ยพิการก็จะได้ต่างหากครับ
อืม
แล้วก็เบี้ยเพิ่มความพิการก็จะได้แหมสองร้อยบาทอันนี้คือพิการแล้วก็มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ
อื
ครับ
ก็จะได้สองร้อยอ่า
ม
ผอ บัดเดี๋ยวเนี้ยผู้สูงอายุหนึ่งคน
อืม
<laughs>
จะได้สตังค์กี่บาทต่อเดือนครับบัดเดี๋ยวเนี่ย
อ่าถ้าผู้สูงอายุเอาง่ายๆถ้าอายุสักหกหกสิบเอ็ดอีเนาะครับอ่าก็จะได้หกร้อยละ
ครับ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วก็จะได้แหมหนึ่งร้อยบาท
ตังซ้าย
ที่ ตังซ้ายเป็นเงินสวัสดิการเออเป็นเงินสงเคราะห์แหมหนึ่งร้อยบาท
อืม ครับ
แต่ถ้าผู้สูงสูงอายุตัวพิการตัว
เป็นคนพิการตัว
อ่าก็จะได้แหมแปดร้อยแล้วก็จะได้แหมสองร้อยตัว
เริ่มบวกเลขบ่ถูกแล้ว
อ๋อเอาเหรอ
เออ
ตอนตอน
ได้นักเหรอเริ่มเริ่ม
<laughs> เดี๋ยว
ตอน
เริ่ม
กันเนอะ
ตอนแรก
เออ
คนคิดเลขไม่ไหน
ตอนแรกก็ได้อยู่ตอนแรกเจ็ดร้อยก็ได้อยู่
อ่า อ่าอ่า
อ่า
อ่าครับก็จะได้แปดร้อยอาจจะได้เป็นปันละปันพันเจ็ด
ปันเจ็ด ปันเจ็ด
อ่าเนี่ยครับ
อื
อ
ม
ื
ก็เปิดก็จะฮื้อเป็นเป็นเป็นเคสเคสไปครับ
ม
ยังปันเจ็ดเนี่ยเปิ่นก็จะโอนให้ทีเดียวต่อเดือนเลยก็ก็ว่าจะแยกกันว่า
เจ้า
จะแยกกันโอน
ก้อนนี้วันที่ห้าก้อนนี้วันที่สิบนี่อีจะได้พอครับ
อ่าอย่างเงี้ยครับ อย่างเบี้ยพิการเออเบี้ยผู้สูงอายุนี่
ครับ
ถ้าถ้าจำบ่ผิดนะครับทุกวันที่สิบ
อื
นะครับ
อืม
ม
พิการก็น่าจะวันที่สิบพร้อมกันนะครับ
ครับ
อ๋อ
แต่เบี้ยเพิ่มนะครับจะโอนทุกวันที่ยี่สิบ
อ๋อ
ครับมันก็จะเป็นเงินมันอยู่คนละส่วนมัน
มันก็ค่อยๆแบบไม่ได้เป็นก้อนเดียว
แต่มันจะเข้าในเดือนนั่นนะเนาะ
จะจะได้เดือนเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะเข้าครับ
ครับครับ
อื
อ๋
จะมีรอบ
ม
อ
ในการโอนครับแต่ในส่วนหนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับเปิ้นจะฮื้อตั้งแต่เมษาที่ผ่านมา
อืม
อ๋อครับ
จนถึงกันยานะครับแต่ทีเนี้ยความชัดเจนก็คือว่าเดี๋ยวรอเดือนกันยาการว่าเปิ้นจะฮื้อเป็นรายเดือนหรือว่าจะฮื้อเป็นก้อนมาเลยหกร้อย
ครับ เป็นหม่ำมาเลยอีอย่างเอี้ยมันก็
ใช่แม่นครับเออ
นี่นี่นี่อันเนี้ยบักกอนเนี่ยเนาะ
อ๋อ
อ่าอันนี้แต่ก่อนครับแต่ก่อนที่มีบัตรเนาะ
ครับ
แยกเป็นบัตรสามสามร้อยนะครับบัตรบัตรสองร้อย
อ่
ครับ
ก็จะได้เป็นช่วงนะครับได้ร้อยได้ละห้าสิบได้ห้าสิบบาทแต่ตอนเนี้ย
า อืม
มันมีเรทอันละเปิดก็เลยฮื้อ
อืม
อืม
หนึ่งร้อยบาทไปเลยทุกคนนะครับ
อืม
อ๋อ
แต่จะต้องผ่านบัญชีนะครับซึ่งผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว
ประจำตัวประชาชน
นะครับสำหรับผู้สูงอายุในจังในจังหวัดเชียงใหม่ตัวแล้วก็ทุกท่านในตีตีได้บัตรสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตัว
อืม
ครับ
ครับ
เปิ้นกำหนดวันก็ว่าต้องพร้อมผูกพร้อมเพลย์ภายในเตาอี้เด้อ
อืม
ก็อันนี้เปิดสื่อสารมาแต่คืนนี้ อันนี้สดๆร้อนๆเลย
แต่คืนกะแต่ว่าเขา
ครับครับ
ถ้าอยาก
ก็ยังไม่ได้อู้เหมือนก็
อ่า แต่คืนนี้ถ้าอยากจะได้เงินในเดือนกันยา
ครับ
ภายในเดือนสิงหาเนี่ยให้ไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อย
อ๋
อ๋อ
ครับ อ่
อ
อ่ะแม่ฟังเนอะ
า เออ
เดี๋ยวนี้วันที่สามมีเวลา
อืม
ครับ
แหม
ติดหนึ่งอ๋อ
เออติดหนึ่งอ่ะแม่ไปผูกพร้อมเพลย์สิเป็นบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ ครับ
อ่า
ฮื้อแล้วเหียอย่างน้อยคือกันยาเนี่ย
แม่ ต้องหีบ
ครับ
ต้องต้องต้องได้ละ
เพราะ พระราชาเจตเปิดหนึ่งกันยาเนาะ
เอ
เออ
อ นั่นนะครับ
ถ้าเฮาบ่แล้วภายในสิงหาเฮาก็บ่มีเลขคือเปิ่น
แต่ถ้า หมู่แม่แม่ปอปอเนาะเปิ่นผูกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเอง
ครับ
ไปผูกธนาคารแล้ว
อ่า
จบไม่ต้องทำอะไรอย่างละ
อ๋
อยู่รอเลยเหรอ
อยู่รอ
อ
อยู่รอ อยู่
เดี๋ยว
อ๋อ
รอ
กันเนอะเช็คจะได้นี่ว่า
ว่าผูกหรือยัง
บัญชีพร้อมเพลย์ผูกกับอย่าง
เฮาก็ลองโอนไปที่อื่นก็ได้ครับเป็นสักหนึ่งบาทอ่าว่ามีอย่างใดครับ
อ๋อ
เหมือนที่คุณเองนรินทร์เคยบอก
เอออ่า
เออ
เฮา
<laughs>
เออ
เฮา
เคยร้อง
แม่นละ
ลองโอน
นะกะ
เฮาลองโอนไปหาหาอีป่ออีแม่ก็ได้ว่าเปิ้น
ครับ
คีย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนว่าได้หรือบ่ได้
แล้วมันไปกอมันขึ้น
อ่
อื
กอ
าถ้าถ้าบ่ขึ้นแสดงว่าบ่ได้ผูกเตือ
ม อ๋อ
ครับ
แล้วก็บ่ต้องไปไปเพิ่มบัญชีใหม่มันก็
อ่า
มันต้องไปเปิดบัญชีใหม่
ว่านี่มีความเข้าใจว่า
ต้องเปิดบัญชีใหม่ เอาบัญชีเดิม
เลขมือถือก็คืออันหนึ่ง
ได้อันเดียวเขาเข้าใจจะอั้นเหรอ
แล้ว
ฮะ
เนี่ย
ก็บัตรประชาชนทำอันหนึ่งอ๋อมันเพิ่มกู้กันไปได้กะ
แต่อย่างของผมเนี่ยมีบัญชีเดียวก็ผูกทั้งสองอย่างเลยทั้งมือถือทั้งเลขบัตรประชาชนครับ
อ๋อ
อ๋อสมาร์เตอร์อันนี้คือความรู้
อ่า
เออแต่แต่เลยเนาะ
ใหม่ผมเลยนะเนี่ย
ครับ
ผมก็เข้าใจว่ากรุงไทยผมถึงวันเนี้ยผมผูกกับอันเบอร์มือถือแล้ว
ฮะ ครับ
อ๋อ
กะกะกะจบละ
อ๋อ
ฮะ
เออถ้าผม
อันเฮาไปเพิ่มได้
ไปเพิ่มได้เป็นบัตรประจำตัวประชาชน
ไปเพิ่มได้ว่า ขอเลขบัตรประจำตัวประชาชนผูกกับบัญชีหนี้ตัวเพิ่มขึ้นไปครับ
อืม
อื
แต่ส่วนใหญ่เนี่ย
ม
สมมติเปิดมีสองบัญชีเนาะครับ
ครับ
หนึ่งบัญชี A ก็เลขบัตรบัญชี B ก็เลขเออเลขบัตรประจำตัวประชาชนเออเดี๋ยว
มือถือ อ๋ออ๋อ
ครับ
มือถืออย่างครับ
อ่า
อ่าแยกกันอีกก็ได้อ่า
ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ก็ได้เหมือนกันครับ
อ๋
แต่ก็
อ่า
อ
เคยมีกรณีที่คุณประโมทเราฟังว่าก็ลืม
ก็ลืมครับ
ว่าไปผูกไว้กับบัญชีไหน
คือเมินแล้วผูกไว้ละนะครับแล้วก็ว่าเงินเงินก็โอนไปละครับเงินโอนไปละบอกฮู้ว่าป้าบ่ได้สตังค์สักเตือครับ
อืม เออ
ก็ก็เลยโทรมาเช็คก็เลยต้องบอกเลขบัญชีไปว่าป้าผูกกับบัญชีนี่เนอร์นะครับ
เออ
ผมพอจะเดาออกได้เล่าว่าการตีฮื้อใส่บัตรประจำตัวประชาชนย้อนว่าเลขนี่มันเปลี่ยนบ่ได้
ถูกต้องครับ
ถ้ามือถือเนี่ยสเตียเปลี่ยน
มันเปลี่ยนได้
เออ
เบอร์มือ
อ่
แต่
ถือ
า
แต่แต่
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยววันหมดโดน
ใช่ครับ
อืมอืม
ตัดไปเหีย
ถูกต้องครับเพราะ
อืมอืม
แม่นก็
ว่าแล้วก็จะเป็นการแสดงตัวตนของบุคคลตัวเองครับว่า
อืม
ครับ
เป็นของเฮาจริงๆนะครับ
อื ม
ก็เลยต้องผ่านเลขบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
ก็จะง่ายดีกว่าเนาะ
เจ้า
ครับ
อ่าคุณผู้ชมวันนี้เราเลยมาประชาสัมพันธ์เพราะว่าคนติผูกไว้แล้วจะบ่มีปัญหาอะไรอย่างเลยหน้าตอนนี้ก็คือรอว่าเปิ่นจะโอนตังเข้ามาบ่ได้แล้วก็จะหกร้อยหรือจะได้เดี๋ยวว่ากันแถมกรรม
ครับ ครับ
ครับ
มันก็คุณบ่บ่บ่คืนบ่ได้มีสารมามันก็
ถูกต้องครับ มาขึ้นมันไม่ได้มีสารมาแต่ว่าเปิดเปิดจะให้เป็นก้อนหรือจะให้เป็นรายเดือนกระจายไปแหมนะครับอ่า
ว่าว่ากี่บาทเป็นก้อนเลย อ๋อแต่กันยา
อืม
แต่กันยาแน่ๆครับ
แน่ๆ เราต้องแยงฮือเซตภายในสิงหาวันนี้เราเลยมาประชาสัมพันธ์ว่าแล้วเราจะไปผูกพร้อมเพย์จะใด
ครับ
กรณีเป็นคนเฒ่าผู้พิการติไปบ่ได้อย่างมันมีวิธีไหน
อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ทางกระทรวงการคลังซึ่งเป็นคนจ่ายตังค์เป็นแคชเชียร์ครับก็ได้
พ่องอีเนาะ
ครับ
คำนึงถึงเรื่องนี้นะครับว่าเออถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ไปไหนมาได้และอยาก ประสงค์จะรับเงินตัวเนี้ยทำอย่างใดครับเฮาก็มีเอ่อวิธีแนวทางมาสองแนวทางครับแนวทางที่หนึ่งเนี่ยเอ่อผู้สูงอายุก็เปิดบัญชีร่วมได้อ่าเหมือนผมเปิดกระป๋อกู้กันเป็นชื่อเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วมอบอำนาจให้ให้ให้ผมเป็นคนไปเบิกถอนตังค์
อืม
อ๋อ
นี่ก็ได้อ่า หรือจะป้อจะให้ผมเลยทีเดียวก็ได้คนเดียวก็ได้คือผมเป็นคนใจบัญชีผมเป็นคนรับเงินนี่ครับ
อืม
ก็ได้เหมือนกันอีมันก็อ๋อ
ก็ได้เหมือนกันอ่าเป็นการอำนวยความสะดวกแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมีขั้นตอนเพิ่ม
ครับ
เจ้า
เพื่อป้องกันว่าเขาจ่ายเงินถูกตัวกอเนี่ยนะครับ
มันมันจะไปถึงเปิ่นแต้ก่อ
ถึงจะถึงผู้เออผู้สูงอายุแต่กออันนี้เขา
อืม
อืม
ก็กังวลเหมือนกันเขาก็เลยมีแบบที่ที่เปิ่นจะต้องคือกรอกหน่อยหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อ
ครับก็คือเป็นแบบแบบแสดงความประสงค์จะโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นเนาะครับบุคคลอื่นหรือหรือหรือบัญชีร่วมครับก็จะจะต้องเป็นมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคน
อืม
ครับครับ
เจ้า
เฒ่าเนาะแล้วก็ผู้ที่จะได้ใจบัญชีร่วม
อืม
หรือจะให้ใจบัญชีผมโดยตรงเลยก็ได้อ่า
ก็ได้
อื
อืม
สำเนาเนาะ
ม
แล้วก็เอกสารความสัมพันธ์นะครับเช่นสูจิบัตรหรือในทะเบียนบ้านเดียวกัน
อื ม
อ๋
อยู่ด้วยกันเป็น่
อา
อ
ญาติพี่น้องอะหยังก็เอามาแสดงให้หัน
เป็นญาติพี่น้องกันหรือถ้าเป็นผู้พิการตัวก็คือหลังบัตรก็จะมีผู้ดูแล
ฉันเป็นคนดูแ
ครับ
อ่าอันนี้เอามาแนบเพื่อตัวและที่สำคัญสมุดบัญชีที่จะให้โอนเข้า
ล เออ
อื
อ๋อ
อ่าอะอย่าง
ม
แนบมหกรรม
ก็ขอให้เป็นจื่อเดียวกันเนาะ
ถูกต้องครับเออ
อ๋อแล้วต้องยืนยันด้วยมีพยานหรืออะหยัง
อ๋อจะอี้ก็ได้เหมือนกัน
และต้องมีพยานสองคนอ่ามีพยานสองคนว่าอ๋อคนนี้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหรืออะหยังก็ อ๋อ หันอยู่
หันอยู่แล้วก็เป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันแล้วก็จะเซ็นฮับเพื่อเข้าบัญชีนี่
อ่า อ
อื
ค่ะครับ
ืม
ม
และจะบัตรจบตนะครับ
ครับ
เจ้า
เอกสารนี่จะต้องเอามายื่นที่คลังจังหวัด
อ๋
อ่าครับ
อ๋อ
และคลังจังหวัดจะต้องกรอกเลขบัญชีเนี่ยส่งไปที่ส่วนกลางแล้วเปิ่นจะอนุมัติโอนเงินมาให้
อ อืม อ
ครับ
ครับอ่า
ืม
อันนี้คือทุกจังหวัด
อยู่
ทุกจังหวัด
ทั่วประเทศ
เป็นแบบนี้
แม่ฮ่องสอนลำปูนเอ่อลำปูนลำปางอีคือเหมือนกันอย่างเอี้ย
ทางประเทศเป็นอย่างนี้แหละครับอ่าครับ
ครับ
อืม
แต่ที่นี่เนี่ยแล้วแต่จังหวัดอื่นๆตัวหรือว่าตั้งจังใหม่เนี่ยก็คือจะขอความร่วมมือ
ครับ
อืม
อำนวยความสะดวกให้กับคนเฒ่าคนแก่และประชาชนเนาะว่า
มัน มันบ่สะดวกมา มันไกลแก
ยังอมก่อยยังห่อจะ
เออ
กัลยาณิวัฒนาอย่างเงี้ยก็ไก่ครับ
ยังใดจะมายังใดนี่นะครับก็คือถ้าเปิดมาติดครั้งได้ขึ้นมานะ
ครับ
อืม
ถ้ามาไหวได้เนี่ยครับเดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวปิกไปเนี่ยจะไปอู้กับกระทรวงการคลังสามแบงก์ธกสกรุงไทยออมสิน
อ๋อ
ครับ
นะครับ
อา
ขอให้ตุช่วยตรวจเอกสาร
อืม
แล้วก็ส่งเอกสารเมื่อคลังกรรมนะครับ
อ๋อ
ใกล้สาขาธนาคารที่ไหนในอำเภอฮั่น
เพราะเปิ่นอยู่ในพื้นที่หั้นอืม
ไปหาที่ฮั่นไปยื่นเอกสารเดี๋ยวเปิ่นจะรวบรวมส่งมาที่คลัง
อื
เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ม
ครับ
เพราะว่าสามแบงค์ที่ผอบอกเนี่ย
อืม
แต่ละอำเภอเปิ่นตึงมีอยู่
มันตึงมีเนาะ
มันมีอยู่แล้วแล้วก็เปิ่นก็ทำเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้ว อยู่
อืม
มาแล้วโตยอ่าครับ
แล้วเหมือนกัน
อืม
เปิ่นมีความเข้าใจเรื่องนี้ครับ
อืม ครับครับ
อืมแต่ถ้าใครสะดวกมาอยู่ใกล้คลังจังหวัดก็มาได้เลย
ก็มาได้เลยมายื่นได้เลย
อ๋
ครับ
ครับอืม
อ
หันว่าเจียงใหม่เนี่ย ถ้าสำรวจแล้วเนี่ยผู้สูงอายุแต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพลย์
โอ
นักเหมือ้นกันมันก็พอครับ
เนี่ยแหละครับวันนี้ก็เลยต้องขอเวทีมาอู้วันนี้
ครับ
หันตัวเลขแล้วก็แบบโห
ครับว่า ตกใจยังยังคนจังหวัดเชียงใหม่นะครับตีลงลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปอ่ะสี่แสนกว่าราย
ครับ สี่แสนปลายเนาะ
สี่แสนปลายมีคนเฒ่าที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยอยู่หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นกว่ารายอ่า
ครับ อืม
แต่บ่ได้ผูกพร้อมเพย์เตือนนะครับสามหมื่นสองพันกว่าราย
อืม
อ
<laughs>
ซึ่งจะไม่ได้ฮับสตังค์แต่นั้นเนี่ยครับอ่าเนี่ยฮะที่ยังเหลืออยู่ที่บ่ได้ผูกพร้อมเพย์เตือน
ืม ครับ อ๋อ
คุณเองนรินทร์พอกะ
ที่ที่เหลืออยู่นี่คือกรอบสีแดงนี่นะสามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสี่คน
อ่า ครับ สามหมื่นสอง ครับ เนี่ยเป็นที่กังวลว่าต้องขอใจเวทีเนี่ยมาบอกคือ
ครับ
อีป้ออีแม่ก้ามว่าเนี่ยเหลือแหมสามหมื่นสองพันกว่ารายที่ยังไม่ได้เหี้ยเนอร์ครับ
อืม
อ๋อ
คือ คือด้วยความที่ว่าเปิ่นมีบัตรเปิ่นได้สวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วที่เปิ่นใจบัตรประชาชนเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็มีเงินเข้าไปของเปิ่นโดยโดยที่เปิ่นบ่ต้องผูกพร้อมเพย์เปิ่นก็ได้เหมือนก็
อ่า อันนั้นก็ได้
คือคือหมายถึงว่าพอพอเปิ่นได้ปุ๊บเปิ่นก็บ่ได้กังวลว่าเปิ่นต้องมาผูกเหมือนก็
แม่นครับและจู่ๆอย่างที่บอกว่าเนี่ยมีเงินนี่ขึ้นมา
อ่ะ
และเงินมันโอนไปไหนมาได้
มันเอ
เอ
อืม
อ
อเอ้ย
ซึ่งเงินนี่เป็นของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็คือต้องบอกเพื่อผูกเหีย
อ่าแล้วก็เหมือนที่บอกคุณผู้ชมว่าปัจจัยว่าแบบใครไปอันลงทะเบียนก่อนได้ก่อนตังจะหมดบัจจัยคุณเองนรินทร์มีฮื้อ
อ่า
ครับ
ประจำเฮาอยู่แล้ว
อื
อ่าครับ
ข้างต่ออยู่หั่นแหน่
ม
ข้างต่ออยู่เหมือนเขาปิด
ครับ
บ่เปิดบ่เปิดก๊อกฮื้อแหน่
ก๊อกไว้เออแบบเปิดก๊อกเออครับ
อ๋อเนาะเออ
เอ อนี่ครับสามหมื่นสองพันกว่ารายนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับครับ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ
อยู่ตังไหนนักอีเฮาปอฮู้อะค่ะ
อันเนี้ยเอ่อเห็นเห็นอยู่ตั้งตั้งจะเป็นแม่แจ่ม
อ๋
อ่าอำเภอเมืองก็มี
อืม
อ
พ้องนะครับ
ครับ
ซึ่งเราได้รายชื่อมาละแต่รายชื่อต้องยอมรับว่าเราบ่ได้มีลึกไปถึงระดับหมู่บ้านครับ
อืม อืม อ
ครับ
แต่อันเนี้ยคืรับเดี๋ยววันเนี้ยทางกระทรวงการคลังจะคุยกันว่าเราจะส่งข้อมูลเนี่ยครับไปขอความอนุเคราะห์ทางในอำเภอนะครับ
ม อืม
แล้วก็เอาเข้าในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านให้กามแล้วก็ประชาประชาสัมพันธ์ให้เจ้าบ้านให้รับทราบการเพราะว่าทางกระทรวงการคลังก็กังวลในเรื่องของเฟกนิวตัวละหนึ่งนะครับ
อืมเนาะ
อืม
และก็ประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าบ้านตัว
มัน ครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
ผมก็ไม่อยากให้เสียโอกาสของประชาชนแห่งสามหมื่นสองพันกว่ารายนะครับที่ไม่ได้รับเงินครับ
อืม พอผออู้เรื่อง
อืม
fake news ขึ้นมาเขาก็ลักกลัวแล้วเราว่า
กลัว
เกิดมีมิจฉาชีพ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกว่ากดยืนยันสิทธิ์ได้ไม่ต้องไปที่
แม่น
เออ
ธนาคาร
อืม
อันเนี้ยก็คือบดีเจือ
ครับ
บ่มี
บะมี
บะมี
บ่มีลิงก์
ครับบะมี
แน่นอนบะมี
แน่นอนแมันก็
แน่นอนบะมี
แน่นอนครับ
บ่มีกรอกอะหยังออนไลน์เลย
แน่นอน
บะหมี่กรอกออนไลน์แน่นอนครับต้อง
แม่นก็
ครับ
กรอกเป็นเอกสารและไปยื่นที่ธนาคารครับ
เท่านั้น
อืม
เท่านั้นครับ
แล้วบ่มีการว่าแบบป้าเอาตังค์มาฮื้อเดี๋ยวผมไปจัดการฮื้อเองบ่มีเน
เออบะหมี่
ครับ
อะ
บะหมี่ครับอันเนี้ยครับก็คือมีความกังวลของคณะเออกระทรวงการคลังในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อ้อ
อื
ฮะ
ม
อืมเนี่ย
อันนี้ก็คืออยากจะฝากไว้ตัวเนาะครับฮะ
ครับ
ต้องฝากต้องฝากและต้องย้ำและที่สำคัญก็คือต้องไปผูกพร้อมเพย์บ่ใจเฉพาะผู้สูงอายุต่ออันน่ะคุณผู้ชม
ครับ
อ่า
ยังเฮาเฮาโตยผอก็ย้ำว่ายังเฮาเฮาเองได้บัตรสวัสดิการหรือหยังก็ตามไปผูกไว้กับ บัตรประชาชนไว้ก่อน
ครับ
ครับ
ถูกต้องครับ
เพื่ออย่างก็รัฐบาลชุดใหม่
เพื่อรัฐบาลชุดไปเปิ้นจะมีของขวัญหรือมาตรการช่วยเหลืออะหยังเนี่ยครับ
อ๋อแหละครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเงินเนี่ยครับ
ครับครับ
เหมือนเงินเนี่ยจู่ๆเปิ้นก็จะฮื้อมาแต่ก็โอนบ่ได้
เออ
อ่
ครับอันนี้
เราต้องผูก
อันนี้ก็
า
เตรียมไว้ก่อน
เหมือนกัน ครับ ถูกต้องครับอ่า
ครับ
อันนี้ก็อยากจะฮื้อผูกกันไว้เลยครับบ่เสียหายครับ
เป็นว่าบัญชีเดียวนี่ผูกได้สองอย่าง
กำลังฮู้เต๊อะเหมือนกันแต่แต่
ตึงเบอร์โทร ตึงเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนาะ
นี่ก้าว่าอ๋อจะมาถามว่าแสดงว่าเราต้องไปมีแหมบัญชีหนึ่งก้าเพื่อที่จะโอ้บ่ใจ
เออ
บ่จ่ายครับใช้บัญชีเดิมผูกเข้าไปเลยครับ
บัญชีเดียว โอ
ครับ
อ๋อ
้
แต่ถ้าจะอย่างที่บอกไปก็คือว่าถ้าเป็นจื่อเฮาผูกกับของเฮาเลยเนี่ย สบายใจไปยาวๆได้เลย เพราะว่าเพราะถ้าเฮาติดต่อกับรัฐเนี่ย
อืม
รัฐก็จะโอนผ่านประมาณเนี้ยนะมาฮื้ออยู่แล้วครับ
ครับครับ
แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าบ่สามารถไปธนาคารได้บ่สามารถไปกด เอ ที เอ็ม ได้นะครับเขาก็จะมีช่องทางช่วยเหลืออันนี้ฮื้อเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับ
อืม เจ้า
อ๋อ
ยังยังก่อนหน้านี้ตีตีเบี้ยผู้สูงอายุตีเปิ้นมีการปรับใหม่เนาะผอเนาะตีเปิ้นอาจจะดูเรื่องรายได้เรื่องอย่างต่างๆแต่แต่เงินของเฮาส่วนนี้บ่เลยอายุหกสิบเป็นคนเฒ่าคือได้เลย
ครับ ได้เลยครับ
แต่แต่ต้องได้บัตรต้องเป็นคนตีเป็นบัตรมีบัตรสวัสดิการ
แต่ต้องได้อ่าก็คือหนึ่ง หกสิบ ปีขึ้นไป และ
อืม
สอง มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ
พอพอคุณสมบัติเปิ้นก็เหมือนแบบถูก
ที่ได้รับโดย
เปิ่นเช็คมาให้อยู่
พิจารณามาแล้วตรง
ใช่ครับ
แล้ว
นี้เนาะ
อ่า พิจารณามาเรียบร้อยแล้ว เปิ่น
อืม
ครับ
ก็เลยฮื้อเลยครับแต่ตอนเนี้ย
อืม
สามหมื่นสองพัน กว่ารายเนี่ย ผมกลัวจะบ่ได้ครับ ก็เลยต้องมา
อื ม
ประชาสัมพันธ์ให้ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเหีย
อ๋อ
อ่า ครับ
สามหมื่นกว่ารายนี่คือเปิ่นได้เงินของสวัสดิการแห่งรัฐ
อยู่
อยู่
อยู่แล้วเนาะ
แล้ว
แล้ว
เปิ่นเปิ่นได้อยู่แล้วแต่เฮากังวล
อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
ครับ
แค่ว่าหกร้อยเนี่ยเปิ่นจะบ่ได้
เปิ้นจะบ่ได้ อ่าอยากจะฮื้อเปิ้นได้ครับ
อืม
อื
อืม
อืม
ม
ซิทธิ์เฮาอะ
ครับ
ครับ
ซิทธิ์เฮา
ขนาดขนาดเจียงใหม่สามหมื่นไปผมว่าจังหวัดอื่นก็ได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ที่บ่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเราตอนนี้ก็ต้องลองลองเช็คดูลองโอนให้ดูสักบาทสองบาทก่อนว่า ถ้าเป็นพร้อมเพย์เลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
อ่าครับ ถ้าเราไม่แน่ใจเรื่องของพ่อของแม่และของญาติ ก็ขอเลขบัตรมันมาแล้วลองโอนสักบาทหนึ่ง
ครับ อืม
อ่า เนี่ยครับ ถ้าถ้า
เนาะ
ถ้าไปก็แสดงว่าผูกละ อ่า แต่ถ้าบอกไปเนี่ย
อืม
อ่า บ่ได้ละครับ
แบ่งอย่างก็ได้
แบ่งอย่างก็ได้ครับ
แต่ขอให้ผูกเป็นบัตรประจำตัวประชาชน
ครับผม
อืม
ครับ
ถูกต้องเลยครับ
เนาะมันก็จะอยู่อยู่อยู่ติดกับเฮาเฮาไปได้เลยและต้องฝากคุณผู้ชมกังวลแต้ๆเลยเนอะเรื่องของการไปจุไปหลอก
ครับ ครับ
เนาะลิงก์อะไรอย่างต่างๆตัวถามผอย้ำอันภาพรวมบัตรสวัสดิการแหมสักหน่อยเจียงใหม่ของเฮา
ครับ
เรียบร้อยดีก็คะ
อ่า ของเจียงใหม่ของเฮานะครับ ต ตอนนี้มีอยู่ สี่หมื่นสี่พัน กว่ารายที่ลงทะเบียนนะครับ
ครับ
ก็ถ้าจำบ่ผิดจะเป็นอันดับ ห้า ของประเทศที่จะมีคนลงทะเบียนได้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ก็ยังมีความกังวลแถมอยู่สองเรื่อง ก็ขอฝากไว้ตัว
กังวลแตะเนาะ
กังวลแต่เพราะว่ามีคนที่ได้รับสิทธิ์แล้ว
อ่า
และยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์คือไปยืนยันตัวตน
โอ้
ครับ
อ๋อ อันแหมหม้อ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับอ่า
ได้แล้วแน่
เออได้แล้วนะเนี่ย
เปิ้นเดี๋ยวก็เนอะเปิ้นใจกันมาหลายเดือนแล้ว
เปิดใจกันตั้งแต่เมษามาละ
ครับ
ครับ มีบางคนคือด้วยอาจจะหนึ่งได้แล้วบ่อยากใช้สิทธิ์อันนี้เฮาก็บ่ว่าหยัง
บ่ว่ากันอะบ่ว่ากันเนาะ
บ่ว่ากันแต่ถ้าได้แล้วแล้วบ่ฮู้เนี่ยครับเออหรือว่าได้แล้วแล้วก็เฮาเอาไปเช็คไม่แหมรอบหนึ่งแล้วบ่ผ่าน คือเช็ครอบแรกแล้วบ่ผ่าน
ก็ท้อใจบ่
บ่ท้อใจบ่สนใจ
และ
แล้วเดี๋ยวเนี้ยส่วนใหญ่ที่จะเป็นรายเกษตรกรนะครับ ก็คือเฮาเอาไปเช็คแหมรอบหนึ่งแล้วรอบเนี้ยเปิ้นผ่าน
อืม
แต่เปิ้นบ่ฮู้ตัว
ครับ
ครับ อันเนี้ยอยากจะฮื้อปิ๊กไปเช็คช่วยเช็คแหมกำหนึ่งครับอืม
เจ้า คือตอนที่เฮาสมัครอ่ะเฮาก็ยากก็เย็นอยู่นะ
เนาะ ตอนสมัครยากแล้วนะคุณผู้ชมแล้วบัดเดี๋ยวนี้ได้แล้วนะ
ก็บอกคุณผู้ชม เออได้แล้วก็ไปยืนยันตนเหียน้อย
ครับ
แหมแหมน้อยเดียวบ่ได้เนาะ
แหมน้อยเดียวบ่ได้
แหมคลิกเดียวมึงก็
แหมคลิกเดียวเพราะว่าถ้าเราเช็คในระบบอะครับ จะมีขีดขีดถูก สาม ขีดเนาะถ้าถ้าเราเราเรียบร้อย
ครับ
ถ้าคุณเห็นขีดถูก สอง ขีดสีเขียว หรือแหมขีดถูกเดียว แค่ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคาร
อืม
ตาอันครับตาอันฮะ
ครับ
ต่ออันคุณก็จะได้ใจแล้ว
ได้ใจแล้ว
เปิ่นใจกันมาแล้วเฮาบ่
ตั้งแต่เมษาแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้สิงหาแล้ว
ครับ
เออฝากเป็นย่ามกลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับ
ครับเกษตรกรครับ
เนาะ เนาะ
แล้วก็ประชาชนที่ที่ตรวจสอบรอบแรกแล้วประพาน
ครับ
ขอปิ๊กไปดูเหมือนกัน
อ่ะขอขอดูแหมสักรอบอาจจะผ่านแล้วก็ได้
อ่า ขอดู ครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็อันสำนักงานคลังเฮาอยู่ที่ไหนก็ครับผอ
อ๋อ อันนี้ขอฝากไว้เลยเหมือนกันครับสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ
เจ้า
อยู่บริเวณศาลากลางไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่ศาลากลางใหญ่ๆนะครับ
ครับ
จะอยู่ตึกต่างข้าง
ไปตั้งตีสารกลางเลยกับตึงปะปะ
อ่า เห็นเห็นป้ายธนาคารกรุงไทยอยู่ตึกท่านนะครับอ่า
ครับ
ครับของสำนักงานคลังจังหวัดนะครับ ก็สามารถไปสอบถามหรือยื่นเอกสารที่อู้กันตะแกะครับ ไปที่คลังจังหวัดได้เลยครับ
ครับ อืม
หรือบ้านก็โทรมาที่คลังจังหวัดก่อนนะครับเพราะว่าเราก็พยายามให้ข้อมูลเกี่ยวกับให้กับประชาชนได้ได้พอสมควรนะครับ
ครับ
ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด แปด สองถึงสาม
ครับ
อันนี้ยกหูแล้วก็เดี๋ยวเอ่อ call center จะโอนไปให้กับเจ้าหน้าที่
เจ้า
จะเช็คได้เลย
ฮับสายก็เจ้า call center
ฮับสายแน่นอน เพราะตอนเนี้ยปัญหาก็คือบอกว่าเบี้ยคนพิการเบี้ยเพิ่มนะครับสองร้อย
อ่า
บาทโอนไปละ ลุงไม่ได้ห้าบสักเตือ
ลุงบ่ได้
มีเยอะนะครับ ยุงไม่ได้ห้าบสักเตือ
อืมครับครับ
ก็เลยต้องเช็คให้ว่าอ๋อลุงครับโอนเข้าบัญชีนี่เนอร์นะครับเออ
อ๋อ บัญชีปุ้นกะ
เช็คได้มัน
เออบัญชีปุ้นกะนั่นนะครับอ่าอันเนี้ยครับก็สามารถสอบถามได้หรือ
เออ
Facebook ของสำนักงานคลัง หรือว่าช่องทางอื่น ๆ ของคลังจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ก็ตามนี้เลยคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าไป Facebook สำนักงานคลังเนี่ยเป็นตัวย่อนะสนงจุดคลัง
ครับ ครับ
ถ้าพิมพ์สอเสือสระอามนี่คือจะจะจะบ่ขึ้นนะครับเป็นสนงจุดคลังจังหวัดเชียงใหม่
อ่า ครับ ครับผม
เป็นแห่งหนึ่งช่องทางติดติดต่อกับสำนักงานคลังจังหวัดเชียงใหม่ได้ได้หามสกรรมหอจะไปประชุมกับทางธนาคารละ
ครับ แม่นละครับ
ว่าจะขอฮื้อเปิ่น อันยืนติดธนาคารได้เพอยังอยู่อยู่หอดอยู่แม่จำอย่างอี้
ครับ
มา
ไกลๆอย่างอี้เนาะผอเนาะ
ครับ
อืม
ครับ
ครับอันก่อนเดี๋ยวจึงให้ผอไปประชุมก่อน
อาครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณผอปราโมทบุญตันจีนนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัดสำนักงานคลังจังหวัดเชียงใหม่ที่มือให้รายละเอียดกับเราในวันนี้ขอบพระคุณผอเจ้านะครับ
ครับผมยินดีครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณเจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าได้อู้กันแหม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะเจ้าคุณผู้ชมที่เขายังกันก้ามเดียวช่วงหน้าปิงมาช่วงสุดท้ายเจ้านิติภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ